คุณชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องของแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมา เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนเจ็ดนาทีเกิดแผ่นดินไหวจุดอยู่บริเวณประเทศเมียนมาที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดสองสอง องศาเหนือ ลองจิจูด เก้าสิบเก้าจุดแปดห้า องศาตะวันออกขนาด หกจุดสี่ ความลึกอยู่ที่ประมาณ สาม กิโลเมตรครับทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรก็ได้รับแรงได้รับแจ้งรู้สึกสั่นไหวบริเวณอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่จันอำเภอเชียงของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายและอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ขณะที่ทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวต่อเนื่องพบว่ามีพื้นที่จังหวัดเชียงรายได้รับความรู้สึกสั่นไหวต่อเนื่องหลายครั้งด้วยกันก็เลยขอให้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเชียงรายติดตามสถานการณ์และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวต่อเนื่องพร้อมกับชี้แจงประชาชนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับเพื่อลดความตื่นตระหนกรวมถึงแนวทางการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยและการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานราชการรวมถึงสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดไว้นะครับ โดยจากการ